มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมว่างๆ ก็เลยเปิดหาฮีโร่เล่นๆดู แล้วก็ไปเจอกับจำนวนใช้งาน แล้วก็พบว่า ไอ้ตัวนี้เล่นไปแค่ครั้งเดียวเองเหรอ ฮะ เหลือโลมให้แน่นอน เอาละเข้าทางเลย ตอนนี้เขาอัพอะไรกันก่อนนะ ช่วยป่าฟาร์มแล้วกัน mage เรามาช้า mage มานี่แล้วลูก โอเค เฮ้ย เขาฟาร์มเลสนะฮะ เราจะไปแกล้งเขา ได้คีย์แล้วเราไปแล้ว โอ้ชิต อ่ะดีๆละ เราไปช่วย carry ดีกว่า มาและจ้าเทวนาถ ตีมังกรเล็กกันดีกว่า อย่าทำผม อย่าทำผม คือตี ตี เด้ง เดาะ ดึง ดึง เอ้ย ทำไงวะ เฮ้ย เข้าไปแล้ว สวย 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 ชึบ โอ้ ตายนะแบบนี้ ขอบคุณครับ วิ่งเร็ว เทวนาถ วิ่ง วิ่งเร็วเข้า เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง สุดไปไหม เอื้อ ป่าเอามังกรแล้ว เราทำอะไรดี เดินกับเมดดีกว่านี่ แล้ววอลไฮ มาไหม มาไหม ยังเงียบอยู่ ขนาดแล้ว อยู่ในนั้นนั่นเอง เอ้ย ใจเย็นเพื่อนออกมา ไปก่อนละจ้า อย่าครับ อย่ากลัว กลัว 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 ใช้ flicker คุ้มมากเลย โอ้ลิโป้เข้าไป 1-5 จังหวะนี้เราดึง ดึง อุ๊ย โอ้โห มาช้าแต่มานะ ตีคีปแก้เขินไปที รู้แล้วเกมนี้เราให้ใครแบก โอ้กระโดดเข้าไปแล้ว มาแล้วครับ ยก ตึงตึง อุ้ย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 ลิโป้เกิดการหิวเข้าไปแล้ว มับโอ้ช้านิดหน่อย <laughs> sorry sorry มาแล้วจ้า อาชึบ ตึงตึง อาชึบ นี่ไง โอ้สตันไปแล้ว อาญาเขามีล้างแล้วเราพาแคลรี่ไปเอามังกรเล็กก่อน โจมตีเหรอ โจมตีเหรอตันแล้ว ตึงตึง สึบ แล้วไงต่อ ล้าง ตึงยก นิดนึง จะเอ๋ โอ้มีคนแบกนี่มันดีอย่างงี้นี่เองดึง ตี อาชึบมีเกี่ยวเหมือนกันมาสิ อายาอายา อายายังไง อาชึบสไปเดอร์แมน ตึงตึง โอ้เราไม่มีเรือขวางกั้นโอ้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  ยา เอ้ย ยาเอางงงงงง <laughs> ปล่อยอาเทลเอ้ยเมด เอานะ เอานะนาย จะเอานะ ไม่มาวะไปละ โอ้ลิโป้ก็คือ80เข้าไปแล้ว จึงจึง วิเจครับสไปเดอร์แมน โอ้วิลายา เราไปช่วยป่าดีกว่า ยังไงครับเพื่อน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  เล่นก่อนนะตรงนี้ปลอดภัย หายห่วง ตึงตึงฮึชึบล็อกเพื่อนมา เอ้ยชื่อ นี่สุดยอดต้องอย่างนี้ ดึงดึงตี ตี ฮึแจ๊บเกี่ยวไม่โดนโอ้แย่แล้วล้างก่อน เพื่อนบวกเหรอ คนนึงนะเพื่อน ตึงตึงโอ้ยโอ้ย โดดอย่างมั่วเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกิดอาการหิวมากๆฟึบ ชึบโอ้แย่ละแย่ละ โทษครับ อย่า เออ ชึบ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 หลบหลบ ไม่เรากำลังปล่อยแครี่เดียวดาย น่าหิวแล้วเซ่มาเซ่มาเซ่อาจจะฮึบหลบหลบต้านสถานะ ตึง หลอกหน้าหลอก ทำตัวเหมือนอยู่คนเดียวสู้ไม่ได้ไอ้ยะ เออสู้ไม่ได้จริงสู้ไม่ได้จริง ขวางเรือขวางกั้นเอ้ยแล้วเอาเรือออกทำไมเออแอะ เกมนี้เราจะมีชัยใช่หรือไม่ ไปช่วยฟลอเรนติโนคุงก่อน เรามาแล้วฟลอเรน เรามาแล้ว โอ้ไม่เอาว่ะโจมตีงั้นเหรองั้นก็โจมตีสิครับเข้าไปแล้ว1 ต่อ 5เกี่ยวลากป้อมหน่อย เอ้ยวิ่งไม่ได้ต้อง ทุบ งงจังหวะนี้แล้วเอาเรือออกอีกแล้วโอ้โหแม่งเคยชิน โอ้ไม่นะ ยาฮูเอือ <laughs> อ๋อมันกดเล็งได้นี่นะ นึกว่ามันจะพุ่งไปตามที่ทางที่เราเดิน ชุบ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 สไปเดอร์แมน มาแล้ว เย้ยป้อม มาละจ้า ตึงตึง เฮ้ยครีมน่ารักจังเลย ดูสิ ไอ้น้อง เยอะมาแล้วเพื่อน ขวางเรือกั้น เอ้ยล้างให้เพื่อนทันไหมไม่ทัน ขอโทษครับขอโทษครับ ตึงตึงนี่แน่นี่แน่ เอ้ยเกี่ยวไปไหนวะ ฮึชึบฮึชึบ ดอกไม่โดน ฮึชึบ อุ้ยอุ้ยยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวจ้า ตึงตึงเฮ้ยจะฮึบ อู้สวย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  โอ้ตอนนี้ก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย ดึงดึง ก็แจ๊ครับ คิดน่ารักจังเลย อาชึบอาชึบ อาชึบอ่าฮ่า ตีป้อม เฮ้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  ชนะเฉย ชนะเฉย
Wow.
ขอบคุณคุณพี่มากที่แบกผมนะครับ หากใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ